และตอนนี้ค่ะอยู่ที่ไหนคะ warp มาแล้วค่ะ
มาอยู่
ฟิงเซินเจิ้นค่ะแม่ ปูไข่ไข่มาแบบมันๆ อร่อยเพราะเนื้อปูหวานแบบหวานกว่านี้ไม่ได้แล้วแม่สดมากๆอร่อยมากเผือก เผือกกวนดูแบบเผือกที่ดีเผือกที่ถูกเผือกที่หอมเผือกที่ตุ้ยอ่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อมันยังเป็นแบบ layer ของกล้ามเนื้อกุ้งแล้วก็จะมีมันที่หัวนิดนึงคุ้มค่าที่หนูนั่งแท็กซี่มาไกลแล้วค่ะแม่ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกค่ะทุกคน และตอนนี้ค่ะอยู่ที่ไหนคะ warp มาแล้วค่ะ
มาอยู่
ฟิงเซินเจิ้นค่ะแม่ที่ที่เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเมืองที่
เหมือนเป็น City Valley ของทางจีนค่ะเป็นเมืองแบบ tech เมืองไอทีอืม
ใช่เขาบอกว่านิยมมาถ่ายรูปพวกตึกรามบ้านช่อง ฉันก็เลยขอมาเบิ้งแน่เหมือนกันทุกคน คือตอนนี้รอบตัวเราเนี่ยให้ดูฟึ่งมันดูทันสมัย แต่ทีนี้ตอนที่หาร้านอาหารเนี่ยว่าร้านอาหารไหนดัง อยากจะไปกินของ local ที่คนเขาชอบกินกันใช่ไหมปรากฏทุกร้านอยู่ห่างกันออกไปทุกคนไม่มีคืออยู่ใกล้กันน้อยมากๆอย่างนี้ดีกว่า เราก็เลยวางแผนว่าคลิปที่เซินเจิ้นเนี่ยเราจะขอพาไปเที่ยวแบบแนะนำเป็นอาหารได้ไหมว่าสิ่งไหนที่ต้องกิน เพราะว่าคิดว่าบางร้านทุกคนอาจจะตามรอยยากถ้าไม่ได้มาโซนเนี้ยเพราะว่าแต่ละที่ที่ท่องเที่ยวมันอยู่ไกลกันมากเลยอะก็บอกเป็นสไตล์อาหารดีกว่าเดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้เลยค่ะ ซึ่ง อาหารแรก เราเป็นร้าน local เหมือนกันอยู่แถวแถวนี้ ตอนนี้อยู่สถานีโฮไห่
โอ้ไห่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสถานีที่เขามาตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกเนี้ยแม่อยู่ใกล้ๆตึกนี้แหละค่ะ ทุกคนคะจากโฮไห่ไปหนึ่งสถานีสายสีม่วงจะพาไปกินร้านคล้ายๆกับอาหารทะเลนิดนึง คือเขาโชว์รูปกั้งรูปหอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการปรุงแบบจีนก็เลยคิดว่าอยากไปลองเพราะเขาบอกว่าแถวๆเซินเจิ้นหรือว่ากวางโจวเนี่ยทะเลดังมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆเราเซินเจิ้นมาติดทะเลค่ะเขาก็เลยแบบนิยมทำอาหารทะเลกันเขาบอกว่าเทคนิคการทำอาหารทะเลดีไม่คาว
ไปค่ะ ไปเริ่มร้านแรกกันดีกว่าค่ะ Let's go ค่ะ ไปเลย ไปขึ้นใต้ดินกันค่ะ และพอมาเซินเจิ้นค่ะ สิ่งแรกที่อยากกินก็คืออาหารทะเลเนาะก็เลยแวะ drop แรกคือเปิดจาก A map แล้วก็เปิดจากต้าตงเตียนผินแล้วเห็นว่ามีร้านนี้ที่ดูดังแต่เขาดูแบบเป็นกั้งตัวใหญ่ แต่พอมาถึงร้านค่ะ ก็คือเขาเขียนมาตัวว่าเป็นกั้งมาจากประเทศ
ไทยค่ะนำเข้ากั้งตัวใหญ่จากประเทศไทยกั้งกั้งไอเนี่ยกั้งแก้วอืม
เออเราก็เลยอ่างั้นไม่กินกั้งไทยละกั้งไทยที่นี่ราคา สองพัน บาทต่อตัวก็เลยยังยังเก็บไว้ก่อนดีกว่า ขอมาลองกินตัวที่ขายดีที่สุดเขาก่อนแล้วกันคล้ายๆหอยไม้ไผ่ไม้ผัดซอสค่ะ เริ่มเลยค่ะ อืม อร่อยนะ ที่ชอบคือเค็มชัด แล้วก็นัวกำลังดีไม่หวานเลย แล้วก็มีความแบบเผ็ดพริกขันล่าล่าแล้วหอยก็เด้งไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียวไม่หอยอร่อย
ใช่ ส่วนมากเมนูในร้านนี้ที่ดูค่ะมันก็จะมีเลือกทำอันเนี้ยเป็นพันเซียงล่าคือเหมือนเป็นผัดเผ็ดอารมณ์คล้ายๆเหมือนผัดน้ำพริกเผาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่หวานแล้วก็มีทำเป็นแบบว่าเหมือนทอดพริกกระเทียม
ก็คือคล้ายๆที่เวียดนามค่ะทุกคน ก็คืออาหารทะเลหนึ่งอย่าง สามารถเลือกได้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่เขาก็จะบอกแหละว่าตัวนี้ทำได้กี่เมนู ตัวนี้ทำได้กี่เมนู แล้วเราก็เลือกจากตรงนั้นเอา ซึ่งตัวแรกที่กินคือหอยไม้ไผ่นั่นเองค่ะ ต่อมาจานที่สองค่ะ จะเป็นน้องกุ้งค่ะ เพราะว่าพอเราไปดูใช่ไหมก็เออจริงๆมันมีปูด้วย มีกุ้งด้วย มีกั้งด้วย แต่ว่าข้างหน้ามันมีรูปกุ้งที่ก็น่ากินเหมือนกัน ก็เลยสั่งเป็นกุ้ง ซึ่งพอมาเสิร์ฟปั๊บกลิ่นกระดูกกุ้งที่ทอดมันแบบฟุ้งขึ้นมาเลย ก็เลยแบบ
หอมมาก
หอมมากๆ ซึ่งกุ้งนะคะเขาให้มากับสิ่งนี้ พร้อมค่ะ มามัม อันนี้คือเรียกว่ากุ้งซอสใช่ปะ
เขาบอกทอดซอส
เนื้อกุ้งหวานอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่เด้งมากแต่ก็หวาน แล้วก็หอมซอส ซอสเค็มๆ อยากกินตรงหัวเล่นได้ไหม
แอบคิดว่ากินได้ทั้งเปลือกอะ
อืม จริง ทุกคน
อย่าไปแกะเปลือก
อย่าไปกับเปลือก สิ่งนี้ คางกุ้ง คางกุ้งดีมาก
เขาไม่ควรให้ถุงมือมาเพราะมันกินได้ทั้งตัว
เนี่ย อืม ทุกคนนี่เจ๋งกรอบไหม อันนี้ดีมาก คนสั่ง อร่อย
ใช่ค่ะ
คางกุ้งอร่อยมาก แล้วความเค็มมันพอดีอ่ะทุกคน
อืม
ชอบนะ สายไม่หวานถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
ใช่เค็มๆหวานๆ <laughs>
อืม อร่อยมาก ตัวต่อมาสั่งแบบงงๆ เพราะว่ามันเขียนว่าขายดี ก็คือมันเขียนว่ากระดูกไก่แบบ salted แล้วก็ pepper ก็คือข้อไก่เกลือพริกไทยปะ
ไม่แต่ว่าความดีมันแปลกก็คือมันมีนี่ค่ะ
เต้าซี่เหรอ
เต้าซี่มีเต้าซี่ทอดใส่เป็นเต้าซี่ทอดไปด้วยอะ
เป็นกระเทียมพริกถั่วแล้วก็อะไรพริกแห้งเต้าหู้ทีแล้วนะ
เต้าซี่
ขอกิน
อ่านะคะ
กระดูกก่อน อืม ก็ข้อไก่แหละเนาะ
อืม
แต่กระดูกก็จะเล็กหน่อย แล้วก็เค็มๆ หอมกระเทียมหน่อยๆ แต่ปีนี้อันนี้ไม่ค่อยแตกต่างจากที่ไทยมาก อันนี้กินที่ไทยได้
ใช่แต่ถั่วลิสงอร่อย
อืม ตัวจากประเทศจีนนะเนาะ
อืมหอมแล้วก็แบบ
เม็ดใหญ่
อร่อย
แต่ถามว่าเค็มอร่อยไหม ก็เค็มอร่อย แพ้ข้าวไก่ไง ก็อร่อยจริง ก็ชอบข้าวไก่ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ คือหมี่นั่นเองค่ะทุกคน
ใช่ค่ะเส้นหมี่ก็คือภาษาจีนเรียกว่าหมี่เฟินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแต้จิ๋วเรียกบีคุ้งแต่ว่าเหมือนถ้าเป็นคนฮกเกี้ยนจะเรียกบีหุ้น
อ๋อ ทีนี้เนี่ย ตอนเห็นใช่ปะเขาบอกเหมือนโต๊ะข้างๆเลย บิ๊งก็ถามว่าอันนี้มันเหมือนผัดไทยมากหรือผัดเหมือนแบบนี่ผัดไทยหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่นะนี่เป็นอาหารของเซินเจิ้น
ใช่คือเราก็ถามเขาว่าคือเราไม่แน่ใจเพราะว่าแบบร้านเห็นมีนำเข้าของมาจากไทยเลยถามว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นสไตล์ไทยหรือเปล่าเผื่อเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไทยเขาบอกไม่ใช่ก็เป็นอาหาร
อืม
local เขาก็คือแบบเป็นผัดผัดเส้นหมี่อะหมี่ขาว
อืม มาชิมค่ะ เส้นเด้งๆ เด้งเลย แล้วก็มันๆ แต่ไม่ค่อยมีรสชาตินี่จืดๆหน่อย ผักเขาอะมันจะมีหอมแดงเนาะ พอกินโดนหอมแดงก็จะหวานขึ้นมาค่ะ ผักกรอบอร่อย แต่เขาอาจจะไว้กินกับแกล้มกับพวกกับกับข้าวไหม เพราะกับข้าวมันเค็มแล้วอะ มันก็เลยจืดนิดนึง ที่สำคัญเขาอะไรคะน้องดี
หอมกระทะค่ะแบบสมศักดิ์ศรีการผัดแบบประเทศจีนมากกินกระทะฟึบขึ้นมาก่อน
จริง
ส่วนตัวเส้นหมี่เขาอะค่ะไอหมี่ขาวเขาอะมันจะไม่ค่อยเหมือนหมี่หุ้มบ้านเราเท่าไหร่มันจะเป็นเหมือนที่แบบพวกไต้หวันฮิตกินกันในจีนกันมันจะมีความเด้งๆกว่านิดนึงแบบเป็นกึ่งกึ่งวุ้นเส้นกับเส้นหมี่อะอืม
ใช่ รู้สึกอร่อยดีตรงที่มันเด้งๆอ่ะ เพราะหนูเป็นสาย al dente นี่ หนูก็ชอบอะไรที่เด้งๆ อร่อยค่ะ แต่นั่นแหละความหอมไฟเขาเก่งจริง และต่อจากของคาวค่ะ ขนมหวานเราก็ต้องกินค่ะแม่ และขนมหวานแถบนี้นะคะ ก็ยังเป็นสายกวางตุ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งร้านนี้เดินมาจากร้านอาหารทะเลเมื่อกี้ประมาณ สิบห้า นาที แต่ต้องเดินผ่านละแวกบ้านคนมาก บ้านคนจนหนูช็อกว่า ที่หนูต้องเบอร์นี้เลยเหรอ แต่แกเธอต้อง local เบอร์นี้เหรอ ตอนคนเดินมาก็อาจจะตกใจนะคะ มัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ มัน มัน มันอยู่แบบท่ามกลางตึกรามบ้านช่องที่เป็นบ้านคนจริงๆ แล้วก็เดินมาเสร็จปั๊บเจอร้านขนม ซึ่งขนาดเป็นวันธรรมดาเนี่ยยังมีตั้งหลายโต๊ะเลย ก็แสดงว่าเขาดังจริง ซึ่งอันดับหนึ่งที่ขายดีที่นี่ก็คือน้องมะม่วงสักขูทุกคน แล้วเขามาแบบ เอ่อล้นอะน้ำตาฉันด้วย แล้วก็แบบขนมมันเอ่อล้นนะ น่ากินมาก อ้าย ทำยังไงดีอะหนึ่งให้หวานพอดี มะม่วงหวานเปรี้ยว แล้วก็ขอพูดสิ่งหนึ่งได้ไหมที่แบบตกใจมากๆคือน้ำมะม่วงข้างล่างเขา มันไม่เหมือนมะม่วงธรรมดา มันตีฟูทุกคน
ใช่ ใช่คิดเหมือนกันคือดีกำลังจะบอกพี่บิมว่ามะมะม่วงร้านอื่นมันจะเป็นน้ำมะม่วงข้นๆใช่ไหมแต่อันนี้มันมีความแบบฟูๆขึ้นมา
เออมิว่าแต่เขาเอาไปตีฟูแน่ๆ
กินแบบ
แล้วมันฟูมากๆเลย แบบไม่มีน้ำแข็งนะ เป็นฟูแบบเหมือนตีครีมทำขนม
อืม
แต่ตีแบบเป็นเวอร์ชันแบบอ่อนๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งยอด อย่างเงี้ยนึกออกไหม มันฟูดี แล้วนุ่มปากมาก อร่อย แล้วก็ตัดแบบเปรี้ยวด้วยตัวส้มโอด้วย แล้วก็หวานจากมะม่วงสดชื่น อันนี้ดีมาก สั่ง อยากสั่งสิบถ้วยกลับประเทศไทย โด่งดัง number two ค่ะ เผือก เผือกกวนดูแบบเปล่งประกาย เผือก พี่ต่อ เผือกกวนสั่งมาอีกสิบ เผือกกวนดีมาก เผือกกวนเหมือนเผือกกวนที่ใส่เอาไว้ใส่ในแบบพวกชานมไข่มุก
ใช่ใช่ใช่
เออแต่อันนี้เขาให้เผือกสะใจอะแม่จ๋า ปกติร้านชานมมันจะเผือกนิดเดียว อันนี้มันเผือกแบบเผือกทั้งก้อน ประทับใจแล้วหวานดีมาก หวานพอดีสำหรับคนกินหวานน้อยคือสองอันนี้คือรัก เฮ้ย เผือกที่ดี เผือกที่ถูก เผือกที่หอม เผือกที่ตุ้ยอะ และทุกคนมันเป็นเผือกข้างบน top บนใช่ป่ะ แล้วล่างเผือกมันจะเป็นนมตุ๋นเย็นทุกคนนมตุ๋นเย็นมาคลักๆ แต่กลิ่นนมอาจจะไม่ได้พุ่งมากเท่าร้านที่เรากินที่กวางโจวค่ะ เพราะมันไปเสริมหอมด้วยเผือกไงแม่ เผือกเขาดีจริงๆอ่ะ หนูอยากกินเผือกเล่นๆ คนเดียวเลยไม่แบ่งใครและร้านต่อไปค่ะ เป็นร้านที่เป็นร้าน local ร้านหนึ่งที่เขาดังก๋วยเตี๋ยวหลอด เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสไตล์แต้จิ๋วค่ะ เพราะดีบอกว่าเมืองนี้จริงๆอาหารแต้จิ๋วเยอะมาก ลองอาหารแต้จิ๋วก็ได้ ก็เลยมาลองก๋วยเตี๋ยวหลอดแสนโด่งดังค่ะทุกคนคะ ซึ่งร้านนี้นะคะจริงๆเขาเปิดเป็นอาหารเช้าด้วยแบบสองรอบอะ อาหารเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็มีรอบเย็นด้วยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็มากินตามก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ ฉันยืนอยู่ตรงข้ามถนน ซึ่งเดี๋ยวให้ดู แต่ประเด็นคือร้านอะมันอยู่ในซอกตรงนี้มันมีความแบบห้องแห่งความลับหน่อยๆ ตอนเปิดแมปก็งงๆว่าทำยังไงนะคะ อ๋อ มันต้องอย่างนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแต้จิ๋วเขาบอกว่าสูตรมาจากทางเมืองโผเล้งก็คือพูหนิงนะอย่างอาม่าดีมาจากเมืองนี้เองซึ่งลักษณะเด่นของอาหารแต้จิ๋วอย่างหนึ่งเลยก็คือจะนิยมการใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปซึ่งถ้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดกวางตุ้งอ่ะจะไม่เจอแต่อันเนี้ยมาเต็มๆแล้วก็จะมีน้ำราดเหนียวๆแบบอารมณ์น้ำราดหน้าบ้านเรา
ใช่เมื่อกี้เห็นตอนเขาทำก็แบบเอ๊ะนี่มันลูกครึ่งระหว่างก๋วยเตี๋ยวหลอดราดหน้าหรือเปล่าคะเพราะมันจะมีแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดจริงๆแต่ว่ามันจะมีผักกาดแก้วแล้วก็มีถั่วงอกแล้วก็มีเครื่องทะเลอย่างวิมาสั่งมาสามตัวรวมมิตรก็จะมีกุ้งมีตัวหอยนางรมเนาะด้วยความเป็นเซินเจิ้นแล้วก็จะมีเนื้อวัวด้วยแล้วก็ราดด้วยน้ำที่คล้ายๆคลึงกับตัวราดหน้าที่เป็นแบบน้ำหนืดๆแบบมีความใส่ซอสสีข้นๆนิดนึงอะไรเงี้ยสีน้ำตาลนิดนึงเออก็รีมายถึงแบบลูกครึ่งราดหน้ากับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
ถั่วงอก
เดี๋ยวซึ่งจริงๆร้านนี้เนี่ยมันมีตัวท็อปปิ้งให้เลือกได้หลายอย่างเลยมีทั้งเนื้ออย่างเดียวก็ได้อาหารทะเลก็ได้ก็ลองเลือกดูกันได้แต่บิ๊มขอมาชิมตัวรวมสิ ชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อน แป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นนุ่มๆนุ่มก็แป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดนุ่มๆเลยคล้ายคลึงที่ไทยแล้วก็น้ำซอสคล้ายคลึงราดหน้าจริงด้วยอะดิกินไม่ยากหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารจีนอาจจะกินอาหารจีนที่นี่ไม่ยากเพราะมันคล้ายไทยมากซอสออกเค็มๆนัวๆธรรมดาแล้วก็เนื้อนะคะเนื้ออร่อยเนื้อออกเป็นแนวหมักมาแล้วเค็มๆแล้วก็นุ่มแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบลีนๆแต่ว่านุ่มอร่อยเราจะชิมคู่กับตัวกุ้ง กุ้งก็โอเคสดใช้ได้
หอยนางรมก็สดแล้วก็อร่อยค่ะเข้ากับไอตัวน้ำราดหน้านี้มาก
อย่างหน้าบ้านเราต้องใช้คะน้าที่มันผัดมากรอบหน่อยๆตัดใช่ป่ะแต่นี่เขาใช้ผักกาดแก้วตัดเพิ่งใช้ผักกาดแก้วตัดมันก็กรอบแล้วมันก็มีน้ำจากผักออกด้วยอ่ะก็รู้สึกว่าอร่อยดี
ที่ร้านค่ะเขาจะมีพริกมาให้ด้วยปกติแล้วคือคนทางแต้จิ๋วไม่ค่อยกินเผ็ดหรอกแต่ว่ามันมีการ adapt มาแล้วก็เป็นพริกสับใส่กระเทียมคิดว่าถ้าเกิดว่าคนไทยมาแล้วมีความชอบความแซ่บนิดนึงสดชื่นนิดนึงใส่ลงไปคือมันดีมากตัดเลี่ยนดีสุด
อืมพริกกระเทียมเขาคือเค็มเอาไว้แบบปึ๊ดรสชาติให้ได้ดีมากมันเพิ่มความแซ่บเพิ่มความหอมสดของกระเทียมของพริกอุ้ยเติมพริกแล้วดีมากเลยอะทุกคน I love สิ่งนี้ถ้าใครหาอาหารกลางวันกินง่ายๆหรืออาหารเช้ากินง่ายๆแบบหนึ่งจานจบที่นี่ก็แนะนำค่ะเพราะว่าอร่อยจริงแล้วมาวันธรรมดาคนไม่เยอะเลยปีมาสิบโมงครึ่งก็คือสบายไม่มีคิวละแต่มีคนนั่งอยู่สอง สาม สี่ ห้าคนอยู่แต่ถ้าเกิดตอนเช้าเจ็ดโมงหนูไม่แน่ใจทุกคนก็พิจารณาดูได้ค่ะเป็นหนึ่งในอาหารเช้าที่แนะนำค่ะ ทุกคนคะและต่อจากก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะเราพามากินอีกร้านหนึ่งที่เป็นแต้จิ๋วเป็นเมนู
ใช่ยังคงอยู่แต้จิ๋วอยู่
ใช่ค่ะเป็นเมนูข้าวต้มทุกคนมันดังข้าวต้มทะเลเห็นแล้วก็แบบเอ๊ะตอนดูก็แบบเฮ้ยทำไมร้านนี้แบบข้าวต้มน่ากินจังแล้วเขาบอกเป็นร้านดังแล้วก็เลยขอมาลองแน่ค่ะหน้าตาน่ากินจริงแม่เนี่ยตรงข้ามหนูนี่เองชิ่งอย่างนี้นี่
เขาจะเน้นขายข้าวต้มทะเลข้าวต้มปลาค่ะชื่อร้านก็เขียนตัวเบ้อเร่อเลยว่าเป็นร้านเจียหยางหรือว่าถ้าใครคุ้นๆหน่อยภายในภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าเก๊กเอียะอันนี้คนไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วอพยพมาจากเมืองนี้เยอะเมืองเก๊กเอียะอย่างบ้านป้าดีก็มาจากนี้
อ่า อ่าก็เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้บ้านอาม่านี่บ้านฝั่งป๊าป๊า
อ่าป๊าป๊ามาเยี่ยมญาติพี่ดีค่ะตอนนี้ค่ะไปกินข้าวต้มกันค่ะ และร้านนี้ค่ะเขาบอกให้มาสั่งหน้าร้านเลย เพราะไม่มีเมนูหน้าร้านก็คือของทะเลสดต่างๆมากมายสดจริงว่ายน้ำอยู่อะจ้ะ และร้านนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังในย่านนี้แหละทุกคน เอาจริงมันแอบไกลจากที่แรกกว่าที่คิดเหมือนกันนะมันแบบฟึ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 บอย่างที่บอกไปทุกคนเซินเจิ้นตารางที่วางมาคือแต่ละที่มันไกลกันมากจริงๆอะมากจนคิดว่าไม่ต้องตามรอยตามร้านที่ปักให้ก็ได้ แต่ว่าปักดาวทิ้งไว้เก็บไว้ก็ได้ถ้าเกิดมาแถวนี้ค่อยแวะกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกร้านเป็นร้านดังหมดค่ะแล้วก็ในแหละร้านนี้คือเป็นร้านอาหารทะเลที่สดมากๆหอยอ่ะยังขยับแบบเดิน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 อยู่เลยสดจริงแล้วราคาเท่าที่เช็คเมื่อกี้ก็โอเคบิมก็เลยสั่งสองตัวหนึ่งคือพอโจ๊กเขาดังเราก็สั่งโจ๊กมาเป็นโจ๊กปูกับกุ้ง
ปูกับกุ้งค่ะใช่
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อดสั่งไม่ได้ก็คือหอยคือเมื่อกี้หอยมันแบบมันดูเปล่งประกายมากในตาตาบิมมันดูแบบหูผิวแบบกริบขึ้นมาก็เลยแบบอ่ะอ่ะอ่ะขยับให้ด้วยอ่ะอ่ะอ่ะสั่งเลย
ยังดึงๆอยู่เลย
เออแล้วแบบราคาก็โอเคนะเออแล้วกินร้านแรกที่กินหอยอ่ะตัวหอยตัวไม้ไผ่เขาก็ทำได้ดีร้านนั้นนะเหมือนกับไม่มีดินเลยก็เลยคาดหวังว่าร้านนี้ก็น่าจะทำได้ดีเหมือนกันมากินค่ะ
ชื่อ
ชึบชิงชอบที่จีนตรงที่ว่าเขาผ่าหอยได้แบบดูสะอาดสะอ้านมากเกลี้ยงเกลา อืม สดจริง
หอยยังหวานอยู่เลย
อืม
หอยผัดอะค่ะสำหรับดีอะดีรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าเขาผัดรสออกมากำลังดีแบบว่ามันทำให้หอยอะยังมีความหวานของตัวหอยอยู่ที่ชัดแล้วภาพรวมก็คือรสแบบออกกลมๆเค็มๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบจัดจ้านอะไรมากสำหรับคนไทยทั่วไปที่ไม่ได้ชินกับอาหารจีนโซนเนี้ยอาจจะรู้สึกว่ามันรสอ่อนไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับดีอะดีว่ามันชูรสชาติวัตถุดิบได้ดี
คนไทยทั่วไปคืออีนี่หนูรู้สึกว่าที่เวียดนามนะคะแม้เราจะจิ้มเกลือมะนาวความหวานหอยกระโดดค่ะอันเนี้ยพอมันปรุงมันแบบพอมันมันด้วยแล้วมันอาจจืดนิดนึงสำหรับบีมันก็เลยเลี่ยงง่ายแหละแต่จุดข้อดีก็คือเขาผัดหอยได้พอดีทุกคนเนื้อหอยเขายังแบบมี texture ความฟูความนุ่มความกรอบเด้งๆนิดหน่อยของตัวไม้ไผ่ได้ดีเออก็รู้สึกว่าเออตัวที่นี่ผัดได้ดีมากเหมือนเก็บ texture ความแบบหยุ่นๆนุ่มๆไว้ได้ดีค่ะระหว่างรอโจ๊กนะคะแล้วก็จิบชาเนาะเพราะว่าที่จีนเนี่ยทุกร้านของที่จีนเลยเขาจะแบบมีชาเสิร์ฟหรือว่าแบบต้องสั่งชาเพิ่มอย่างร้านนี้เนี่ยเขาเสิร์ฟชาฟรีแล้วชาเขาอร่อยทุกคนเราก็เลยถามดีว่ามันชาอะไรอะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำเซกติคนไทยเรียกชื่อโกฐขี้แมวอ่ามันเป็นเป็นสมุนไพรจีนอย่างหนึ่งก็คืออย่างเป็นใครที่ชอบกินบากุเตะน้ำดำๆเขาจะใส่เนี่ยให้มันดำๆกินแบบเพิ่มความอบอุ่นในร่างกาย
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวเขาก็เลยแบบเออต้มสิ่งนี้ให้กินไอ้กลิ่นมันคล้ายชาดิโชกมากซึ่งหนูชอบชอบกลิ่นชาดิโชกอะแต่อันนี้มันแค่ไม่แบนเท่าตัวดิโชกดิโชกมันจะแบนกว่านี้หน่อยถือว่าดีได้มากินข้าวด้วยแล้วก็ได้จิบน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำชา ท้องถิ่นนั้นๆด้วยค่ะกินโจ๊กกันดีกว่าค่ะเขาเรียกว่าโจ๊กไหมหรือว่าข้าวต้ม
คือถ้าเป็นแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าเป็นมวยอะแต่ว่าถ้าเขียนเวลาในภาษาจีนกลางอะเขาจะไม่ได้เขียนคำว่ามวยเขาจะเขียนคำว่าโจโจที่แบบโจ๊กอะแบบ
ภาษาจีนกลางมันแปลว่าโจ๊กแหละแต่จริงนะถ้าทรงแล้วอ่ะแต้จิ๋วจะเรียกว่าข้าวต้มถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอชิมค่ะ อืมก็ข้าวต้มกึ่งโจ๊กไหมเป็นข้าวต้มที่ต้มมาอย่างดีครับ
มันจะไม่ได้เป็นเหมือนข้าวต้มเครื่องแบบแบบคนไทยที่แบบแยกน้ำแยกอันนี้ใช่ไหมมันจะเป็นข้าวต้มที่แบบเอาข้าวไปต้มแล้วก็ใส่พวกเครื่องลงไปคือถ้าอย่างแบบว่าแตะกอนอย่างเงี้ยค่ะคนจีนในไทยจะชอบกินเป็นข้าวต้มกระดูกหมูจะเป็นแบบเดียวกันแล้วก็มีใส่ทะเลในเนี้ยมันจะมีความมันๆนัวๆอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาจะใส่พวกถั่วลิสงบดอะลงไปในนี้ถั่วลิสงป่นๆลงไปแล้วก็มีใส่ตังฉ่ายลงไปด้วยมันเลยมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวแล้วก็ใส่น้ำปลาอ่ะ
อืม อ๋อ
ใช่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าจีนไม่มีน้ำปลาแต่ความจริงคนแต้จิ๋วชอบกินน้ำปลาแล้วก็เอาน้ำปลาเข้าไปผลิตแบบเป็นแบบขายเป็นอุตสาหกรรมหลักในไทย
อ๋อ แต่อร่อยจริงๆคือเรารู้สึกว่าอันหนึ่งความอร่อยสำหรับบิ๊มนะหนึ่งเม็ดข้าวเม็ดข้าวเขาเต่งมากๆเต่งแบบเต่งแล้วอวบอ้วนแล้วก็น้ำซุปเขาอ่ะมันมีความครีมครีมมันมันข้นๆนิดนึงอ่ะซึ่งข้นกำลังดีมันยังซดได้แต่มันข้นมันก็เลยเอออร่อยมากโจ๊กเขาอร่อยจริงยอมแล้วก็แหละเค็มมันอ่อนอยู่แล้วอร่อยเม็ดข้าวเขาพอยังเป็นอยู่อ่ะอย่างเมืองไทยบางที่ใช่ไหมอย่างสมัยเนี้ยเขาจะคิดกินแบบเม็ดข้าวที่มันค่อนข้างแบบแข็งหน่อยๆแต่อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันยังเป็นเม็ดแต่มันอวบอ้วนแล้วมันก็นุ่มมากอ่ะทำได้ยังไงต่อมาขอกินปูเพราะว่าปูเขาอะเลือกตัวเป็นไข่ด้วยแม่สวยงามมากตอนตักก็ตกใจอืมปูไข่ไข่มาแบบมันๆอร่อยแต่เนื้อปูอะบอกเลยนะว่าเนื้อปูหวานที่สุดที่สุดที่สุดหนูชอบแบบไม่มีไข่เอาเนื้อปูธรรมดามาก็ได้เพราะเนื้อปูหวานแบบหวานกว่านี้ไม่ได้แล้วแม่สดมากๆอร่อยมาก
กุ้งก็คือสดมากเหมือนกันหวานเจี๊ยบเปลือกกุ้งอะค่ะก็จริงๆสำหรับดีดีว่ามันพอจะเคี้ยวได้แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากลำบากมากก็อาจจะแกะออกนิดนึงแต่ว่าโอเคทำให้น้ำซุปมันหอมกุ้งด้วยอะ
ใช่พอพอมีเปลือกใช่ไหมแต่เลยคือข้าวต้มเขาอร่อยจริงทุกคนเอาจริงๆมาที่นี่ถ้าเกิดไม่อยากสั่งอาหารทะเลอื่นสั่งแค่โจ๊กเชื่อหนูคุ้มค่าครึ่งชั่วโมงที่รอ
อืม
อร่อยมากแล้วอาหารทะเลเขาสดแบบสดจริงๆอ่ะร้านที่ไปกินมาในแบบในทริปเนี่ยเซินเจิ้นอ่ะบิมว่าบิมให้อาหารทะเลเขาสดที่สุดแล้วกุ้งเขายังติดมันอยู่ให้ดูเห็นไหมคะว่าเนื้อมันยังเป็นแบบ layer ของกล้ามเนื้อกุ้งแล้วก็จะมีมันที่หัวนิดนึงเนี่ยหวานมากสดมากแต่บอกว่าฉันเห็นตอนเขาตักขึ้นมาจากน้ำอันเนี้ยได้จากข้างหน้าร้านของจริงอร่อยเลยสดเลิศดีจริงหวานเลยอ่ะแล้วเหมือนเขาใส่หอมแดงลงไปในข้าวต้มด้วยเธอฉันเจอมันก็จะมีความทำให้ข้าวต้มมันหวานหวานอมหวานขึ้นหน่อยๆอร่อยมากดีงามประเสริฐโจ๊กที่นี่ควรสั่งค่ะคุ้มค่าที่หนูนั่งแท็กซี่มาไกลแล้วค่ะแม่หนึ่งร้อยบาทค่ารถของหนูคุ้มเปไปสำหรับโจ๊กหม้อนี้อร่อยทุกคนค่ะและของหวานวันนี้ค่ะก็คือกลับมาตายรังที่เดิม Butterful and creamorous อีกแล้วซึ่งเซินเจิ้นจะมีที่เดียวนะคะที่เป็นสาขาเนาะแล้วก็สาขาเนี้ยไม่มีน้ำด้วยจริงๆหนูว่าอยากไปกินน้ำอร่อยแต่ว่ามันไม่มีเสียใจก็อ่ะขนมนิดหน่อยก็แล้วกันและอย่างแรกที่อยากลองค่ะเป็นทาร์ตพิสตาชิโอทุกคน สิ่งที่หอมคือช็อกโกแลตที่อยู่ตรงขอบทุกคน หอมมากแล้วแป้งเขากรอบพองไปหมดเลย แม้จะแบบไม่ได้เนยฉ่ำมากๆ แต่ว่ามันชอบที่มันพองกรอบทั้งหมด แล้วมันก็เข้ากับพิสตาชิโอข้างในแหละ ข้างในเป็นทาร์ตเนาะ เป็นคัสตาร์ดพิสตาชิโอ แต่ตรงคัสตาร์ดเนี่ยเราว่าไม่ได้ไม่ได้หอมพิสตาชิโอขนาดนั้น แต่ตัวที่หอมพิสตาชิโอคือถั่วที่มันโรยข้างบนแหละ มันชัด แล้วมันก็จะมีซอสพิสตาชิโอราดปรึ๊ดปิด top ด้วย ก็เลยอันนั้นหอมดีค่ะ แต่ใดๆคือกลิ่นช็อกโกแลตมาชัดกว่า พิสตาชิโอเหมือนเป็นแบบ background ข้างหลังให้มันมันเฉยๆ ต่อมาค่ะ นโปเลียนพายกับพิสตาชิโอแล้วก็ราสเบอร์รี่ซอสค่ะ ขอชิมตัวครีมข้างบนหน่อย วิปครีมกับซอสราสเบอร์รี่ข้างบนสีขาวๆนะสีเขียวๆอ่ะ อืมอืมแต่ครีมพิสตาชิโอข้างบนเขาครีมพิสตาชิโอนะตะโกนนะ
อืมดีใช่ไหมคะ พิตาชิโอแบบพิตาชิโอพิตาชิโอ
อืม หอมบิมว่ามันเป็นคล้ายๆความ feeling คัสตาร์ดพิสตาชิโอเพราะมันน่าจะผสมแบบมันมีความหนืดหน่อยๆ
อืม
แล้วก็หอมกลิ่นพิสตาชิโอคั่วได้ชัดค่ะ เดี๋ยวจะรวมกินคู่กับพายละ แป้งพายเขาเค็ม แต่บิมได้บิมว่าขอบ brown จนบางส่วนมันมันใกล้ๆใกล้ๆไปละ มีกลิ่น ขมๆแล้วนิดนึง แต่ว่าถามว่าพองไปพองทุก layer ค่ะแน่นอน แล้วก็มีความเค็ม เพราะมันจะไปตัดหวานที่ซอสราสเบอร์รี่เนาะหวานเปรี้ยว แล้วก็มีความมันจากครีมพิสตาชิโอข้างบนได้ดีค่ะ กินยากนิดนึงชิ้นนี้แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย
กินยากที่ว่าคือกินแล้วร่วงแบบตักยากนะคะไม่ได้หมายถึงรสชาติกินยากมันเค็มๆหวานๆอันนี้โอเค
ใช่ใช่มันมีเค็มหวานตัดกันอะอร่อยดีค่ะแต่เดี๋ยวกินขนมหวานเสร็จแล้วจะขอพาทุกคนลงไปที่ท่าเรือประมงกันทุกคนคะเป็นท่าเรือประมงที่ลงไปสุดขอบใกล้กับฮ่องกงมาก
ใช่ใช่ข้ามอ่าวไปปุ๊บก็เป็นฮ่องกงเลยค่ะใกล้ๆสะพานข้ามไปฮ่องกงอืม
ใช่เพราะเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยพอมันเป็นท่าเรือประมงเนาะสามารถตกปลาตกอะไรได้ก็จะมีอาหารทะเลปิ้งย่างเพราะเมืองนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะกินก็คืออาหารทะเลปิ้งย่างค่ะเพราะมันดังมาก
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนนะคะอดีตแถวเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงมาก่อนก่อนที่มันจะมาเจริญแล้วก็เป็นแบบเหมือนศูนย์รวมไอทีอืม
อืมไปไปหมู่บ้านชาวประมงกันค่ะ